สวัสดีครับ คลิปนี้ a2p tv by Coach อมรนะครับ ขอนำเสนอการซื้อขายบนกระดาน Binancenine นะครับ เรามาดูกันนะครับ ให้ทุกคนได้ไปล็อกอิน เข้าไปในระบบของ Binancenine ดอท คอม Dashboard นะครับ เมื่อล็อกอินมาแล้วจะมีสามขีดนะ มีรูปรูปเราอยู่ด้านขวามือ ถ้าใครยังไม่ได้ทำให้ทำให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องจักรอุปกรณ์ครับ มือถือของเราพร้อมนะครับ เราก็วันนี้จะมานำเสนอการซื้อขายนะครับ เมื่อเราได้ล็อกอินมาแล้วนะครับทำองค์ประกอบเรียบร้อย ล็อกอิน แล้วให้มากดสามขีดครับ ขั้นตอนครับ กดสามขีดนะครับ สามขีดมีอะไรบ้างดูที่ <laughs> มีแดชบอร์ดหรือว่าแผงควบคุมนะ มีบอทนะที่เราจะใช้งาน มีกระเป๋าสตางค์ที่ควรรู้นะครับ แนะนำ referral การทำธุรกรรมความรู้ โอเค วันนี้เราจะมาเจาะนะครับในการซื้อขายเลยนะเราก็เริ่มที่แผงควบคุมนะครับ กดไปที่แผงควบคุมนะแผงควบคุมก็จะมีตลาดทั้งหมดนะเราก็เห็นแล้ว แล้วให้กดตัวที่สองครับ กดตัวที่สองชื่อตลาดร้อนนะครับ ตลาดร้อน กดเข้าไปครับ กดเข้าไปแล้วนะครับ เราได้ตั้งนะครับ ตั้งอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเข้ามาที่นี่เลยนะ หลังจากที่เราตั้งเครื่องมือถือตั้งเหรียญของเราแล้ว กดตลาดร้อนแล้วทางด้านล่างก็จะมีเหรียญ เอ เอ็น พี นะ slash ยู เอส ดี ที บี เอส ซี เนี่ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะให้สไลด์จากขวาไปซ้ายนะครับ ให้สไลด์เลื่อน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 นะครับเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนจากขวาไปซ้ายให้สุดนะครับ สุดแล้วเราจะเจอคำว่าเทรด ถ้าภาษาไทยก็ซื้อนะครับ ซื้อนะ กดไปเลยครับ กดไปที่เทรด กดไปแล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้ามาเป็นกราฟเนาะนี่กราฟกราฟของเราตอนนี้ตลาดยังปิดอยู่นะครับ ตลาดยังปิดอยู่ เดี๋ยวมันจะมีเส้นกราฟขึ้น กราฟลง กราฟลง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 แล้วก็กราฟขึ้นนะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะวันนี้กราฟปิดนะครับ แต่เราจะมาแนะนำนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วครับ เลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น นะ เลื่อนขึ้นนิดหน่อย แค่นี้เอง นะครับ ให้เราเห็นว่าทางซ้ายมือสีเขียว เป็นฝั่งซื้อนะครับ เนี่ยฝั่งซื้อ เราจะทำการซื้อตรงนี้ ถ้าฝั่งสีแดงเป็นฝั่ง ฝั่งขวานะครับ เป็นขาย ขาย เอ เอ็น พี นะครับ เนี่ยขาย มีสามบรรทัดเองนะครับ เนี่ยเราก็ตั้งนี่เลย นะครับ ราคาเห็นราคาไหมครับ นะ บรรทัดราคา นะ เอาราคาศูนย์ <laughs> เราลองตั้งดูนะครับ ศูนย์จุด เห็นไหม จุดเก้า เห็นไหม เราตั้งละ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า อะไรครับ ยู เอส ดี ที บี เอส ซี คือ ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์ นะครับ นะ ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์ ก็ระดับ สามสิบ บาทนั่นครับ อืม นะครับ อ้าว เลื่อนลง เมื่อตั้งราคาเสร็จเราก็จะมาใส่จำนวนเนี่ย ใส่จำนวน จำนวนอะไรครับ จำนวน เอ เอ็น พี ที่เราจะขาย นะครับ คลิกเข้าไปครับ นะ ใส่ราคาใส่จำนวน จำนวนเท่าไหร่ครับ สิบ เห็นไหม เราก็ใส่เลขศูนย์ไป นะครับ ถ้าอยากจะ ขาย หนึ่งร้อย เราก็ใส่ศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็ใส่ศูนย์ นะ หรืออยากจะขายแค่สอง <laughs> สอง เราก็เปลี่ยนเป็นเลขสองครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับ อ้าว เลื่อนขึ้นให้มันมองเห็นชัดนะ นี่ นะ ให้ชัดยังไงครับ ก็มีราคา ราคาที่เราจะขาย อันนี้จำนวนที่เราจะขาย ถ้าเราใส่ศูนย์มีตัวนึงก็เป็นยี่สิบเนี่ย ยี่สิบ ถ้าเราใส่ศูนย์อีกตัวก็เป็นสองร้อย นะครับ นะ ถ้าใส่ศูนย์อีกตัวก็เป็นสองพัน เห็นไหมครับ เนี่ย สองพัน เอ เอ็น พี แล้วจำนวนเนี่ย จำนวนเห็นไหม มันจะมาแสดงที่นี่เลย รายรับรายจ่ายของเรา รายรับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสอง ยู เอส นะครับ เนี่ยแหละ นะ เนี่ย รายรับ รายรับที่เราจะได้ เราก็มากดสีแดงเลยครับ เนี่ย กดปุ๊บ <laughs> กดเลยครับ ปุ๊บ ขาย กดเรียบร้อย นะครับ กดเรียบร้อยแล้วมาดูด้านล่างครับ นะ เลื่อนมาดู โอ้โห นะ ราคาเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นตลาดปิดนะครับ นะ แต่เรามาดูนะ ยกตัวอย่างนะครับ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆดู นะ เออ มาสุดนี่ เนี่ย สุดเนี่ย มี เอ เอ็น พี แต่ยังไม่ใช่นะ มีลึกไปอีก <laughs> นี่ มีหนึ่งบรรทัดนะ หนึ่งบรรทัดเนี่ยเราก็เลื่อนมาดู เห็นไหมครับ เนี่ย มีขาย นะ ใช่ราคาของเราไหมเนี่ย อู้ เนอะ เออ แต่ผมตั้งไว้หลายราคาแล้ว <laughs> นะ เห็นไหม เออ นะ ถ้าใครอยากจะตั้งก็มาตั้งนะครับ เนี่ย ตั้งราคาเท่าไหร่นะ จุดห้าเก้า จุดห้าแปด จุด นะ ห้า นะเจ็ดห้าหกโอเคนะตั้งแล้วเป็นไงดูดูอ่าขายนิดเดียวเองเนี่ยห้า เอ เอ็น พี <laughs> นะครับ ห้า เอ เอ็น พี ทางขวาเป็นไงรอนะ status รอก็เพียงเท่านี้เองนะครับเป็นการขายเอาเลื่อนกลับนะครับเลื่อนลงเลื่อนลงอ๋ออ่ะเลื่อนลงไม่มาก็ back กลับนะ back กลับโอเคเอามาลองดูใหม่นะลองดูใหม่อีกครั้งหนึ่งกดสามขีดแล้วก็มานะนะมันจะมาตลาดทั้งหมดแล้วก็มาอ่าตลาดร้อนนะครับแล้วก็เลื่อนมาทางขวากดเทรดนะครับมีกราฟมาเลื่อนขึ้นนะนี่ทำรอบสองให้ดูนะครับนะเมื่อกี้นี้แสดงในส่วนของการขายต่อไปเราจะแสดงในส่วนของการซื้อการซื้อก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยราคาราคาตลาดราคาตลาดนะราคาตลาดอ้าวซื้อนะเอาลบศูนย์ออกนะซื้อหนึ่งเลยเออหนึ่งจุดสองก็ได้คีย์ลงไปเห็นไหมซื้อราคา หนึ่งจุดสอง หรือจะซื้อราคา หนึ่งจุดห้า นี่นะครับอืมเราก็เปลี่ยนได้นะครับเอาไม่พอใจเราจะซื้อราคา หนึ่งจุดหก นะเราก็เปลี่ยนเป็นราคา หนึ่งจุดหก อุ้ย หนึ่งจุดหก มันสูงไปเออเราก็เปลี่ยนลบได้เออลบได้นะ หนึ่งจุดหก ลบออกเหลือ หนึ่งจุดสอง โอเคเราตั้ง หนึ่งจุดสอง นะซื้อซื้อจำนวนเท่าไหร่ครับเนี่ยจำนวนเท่าไหร่สิบเราก็เติมศูนย์ไปเอานิ้วมาแตะครับแตะเติมศูนย์เห็นไหมนะแตะที่นี่แตะที่ตัวเลขตรงนี้ เอ เอ็น พี นะครับใส่ไปเติมศูนย์ไปตัวนึงก็เป็นร้อยโอเคใช่ไหมกราฟแดงเพราะว่าเงินไม่มี <laughs> นะครับอ้าวนี่กราฟเขาแสดงมาให้แล้วเงินจำนวนถ้าเราซื้อหนึ่งร้อยนะครับอ่าร้อยแปดใช่ไหมนะโอเคเห็นไหมคีย์ผิดนะอ่ะเป็นหนึ่งร้อยแปดโอเคต้องการซื้อหนึ่งร้อยแปดจำนวนหนึ่งอ่าราคา หนึ่งจุดสอง อันนี้ราคาเงินที่เราจะต้องจ่ายสิบสองอืมนะเราซื้อไปเท่าไหร่ร้อยแปดก็ต้องร้อยยี่นะอ่าตาลายนะครับสิบสอง สิบสองดอลลาร์เองนะครับสิบสองดอลลาร์จุดหนึ่งสอง ยู เอส ดี เนี่ยนะโอเคเห็นไหมอืมนะถ้าเราก็กดซื้อนะเช่นเดียวกันนะหรือเราอยากจะเปลี่ยนราคาอุ้ยจำนวนมันมากไปเนาะอืมใส่ศูนย์เอาร้อยเดียวโอเคนะอุ้ยไม่พอร้อยหนึ่งมากไปเอาแปดสิบนะก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นแปดสิบไอ้ราคานี้มันสูงไปนะสูงไปแล้วก็เปลี่ยนได้ครับเป็น ศูนย์จุดแปด นะเราตั้งรับราคา ศูนย์จุดแปด ถ้าใครขายนะตั้งขายไว้ก่อนตั้งซื้อไว้ก่อนถ้าใครนะนี่ไหมอ่าราคามันก็เลยไม่ปรากฏตรงนี้ นะก็ถือว่า นะได้แสดงการ ตั้งซื้อและตั้งขายไว้ครบถ้วน นะอยากจะดูก็ต้องเลื่อนมาดูด้านล่างครับเนี่ยนะจะมาเจอตรงเนี้ยนะ นะมีวันที่เนี่ยมีวันที่ แล้วก็มี นะ นะขยายดูนะมี ที เอ็กซ์ hash นะมี การทำธุรกรรมนะแล้วก็มี สัญลักษณ์ เอ เอ็น พี ยู เอส ดี ที นะ นะแล้วก็มานะ ด้าน นะ ด้านข้างก็มีขาย <laughs> นะขายแล้วก็มีราคา จุดห้าเก้าเห็นไหมตั้งไว้แล้วเนี่ยห้า เอ เอ็น พี โอเค นะครับก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ นะต้องขอขอบคุณ และให้กดติดตามช่อง a ทู พี แล้วจะมีสิ่งดีๆมานำเสนอกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ